ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนยืดผมนะครับ ครับเรามาศึกษานะครับมาเรียนรู้มาดูเทคนิคนะครับ มาดูการทำงาน มาดูเวอร์ชันในลักษณะกึ่งของ straight หรือเป็นการ rebonding หรือเป็นการยืดผมนะครับ การทำงานตรงนี้นะครับนะอาจจะมีความหลากหลาย บางคนก็ก็ยืดแค่โคนนะครับ ส่วนปลายนี้ดัดนะครับ ส่วนบางคนที่ต้องการยืดแบบให้ธรรมชาติ ไม่ต้องยืดให้มันลักษณะของตึงนัก หรือลักษณะของการบางเบานักครับ อันนี้ก็คือแนวทาง แต่บางเคสเจอผมที่เขาแห้งหยิกนะครับ หรือบานพองฟู หรือเป็นผมที่เส้นใหญ่ค่อนข้างที่จะหยิกมากๆ การทำงานย่อมนะครับมีความแตกต่างกัน ผลิตภัณฑ์นะครับ หรือการใช้อุปกรณ์ หรือใช้เครื่องมือเครื่องไม้ หรือใช้ครีม แต่ละที่ก็มีความแตกต่าง บางท่านก็มีอยู่สองตัว ความหมายก็คือยู่นะครับหนึ่งตัว แล้วก็ตัวล็อกนะครับก็คือตัวโกรก บางท่านก็มีถึงสามนะครับ ก็คือการเป็นตัวนะครับเขาเรียกว่าตัวกระชับ หรือปรับหรือลักษณะของการครับดูแลหรือบำรุงหรือลักษณะของการล็อก ในลักษณะของการกดลักษณะของเส้นผมออกมามีลักษณะของเงา หรือลักษณะคล้ายๆแบบเชื่อมนะครับ หรือลักษณะถ้าเป็นผมแต่ก็แบบเชื่อมแกน อันนี้จะทำให้ลักษณะของเงานะครับ ส่วนนะครับจะหาซื้อนะครับก็นะครับร้านอุปกรณ์เสริมสวยทั่วไปนะครับ ลองไปเลือกดูนะครับ บางทีก็เป็นคอลลาตินนะครับ ที่เป็นลักษณะของการเกล็ดนะครับ ยังมีตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม ก็คือเกล็ดเล็กเกล็ดบางเกล็ดใหญ่ขึ้นมา แล้วแต่ราคาแล้วก็ขึ้นอยู่ความถนัด ส่วนการงานยืดผมเนี่ยเราก็ดูเคสของผม ผมที่เขาบางนะครับ หรือเบาบางมากหรือเส้นเล็กมาก เราอาจจะใช้ครีมแบบธรรมดา <coughs> ไม่ต้องเขาเรียกว่าพิถีพิถันนัก ผมเขาบางเบาอยู่แล้ว ตรงนี้เราสามารถที่จะกดลงได้ ส่วนผมที่หยิกนะครับ แห้งพองฟูมากๆ แน่นอนนะครับ <laughs> บางครั้งเราต้องใช้เป็นเอ็กต้าหรือเป็นพิเศษนะครับ อันนี้หัวใจหลักส่วนการหนีบเหมือนกันนะครับ บางครั้งนะครับนะถ้าผมธรรมดาเนี่ย บางทีเราใส่แค่ครีมหวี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 นะครับ แล้วก็ทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมง อันนี้ผมก็ก็สามารถที่ตรงเป็นกึ่งของ straight ได้ แต่ถ้าเจอในเคสอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ ผมก็หยิกถึงถึงโคน บานพองฟูมาก อันนี้งานยากนะครับนะ ก็เป็นการเล่าสู่ดีกว่านะครับ ว่าอ๊อด สมจิตนะครับ หรือดิสพักดีนะครับ เราเป็นครูสอนอยู่โรงเรียนเสริมสวยมา ห้าสิบ กว่าปี เราเอาเทคนิคหรือการทำงานในกึ่งลักษณะของสายวิชาชีพ หรือกึ่งงานของเสริมสวยเนี่ยมาเล่าสู่กันฟัง สมัยก่อนการยืดผมเนี่ยเขาจะมีแผ่นเขาเรียกเป็นแผ่นพลาสติกนะครับเขาจะเขียนเป็นเกรสนะครับนะ อันนี้แตะแล้วก็ลองนิดนึง แล้วก็ใช้ครีมทาแตะนะครับ แล้วก็ใช้แผ่นเนี่ยนะครับมันมีหลายสีนะครับ ตั้งแต่สั้นยาวนะครับก็ค่อยลอง แล้วก็วางให้หวีให้เรียบตามแผ่นนะครับ แต่ผมว่าเด็กสมัยใหม่ หรือช่างสมัยใหม่เนี่ยอาจยังไม่เคยเห็นนะครับนะก็เป็นการคุยดีกว่านะครับว่ามันมีตั้งแต่อดีตการส่วนนะครับผมที่นิโกรนะครับอันนี้ขอ ขอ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 ใช้คำพูดนิดนึงนะอาจจะหยาบไปขออภัยด้วยนะครับนะท่านเป็นผมที่หยิกนะครับเวลาอะไรเนี่ยบางทีเราเห็นเขาหยิกขอดเล็กๆขนาดเนี้ยแค่เรามองดูสั้นๆพอดึงนะครับยาวเป็นสองเมตรสามเมตรเลยพอปล่อยออกมาเนี่ยโอ้โหค่อนข้างที่จะยาวมากๆส่วนน้ำยาของเขานะครับก็แตกต่างจากบ้านเราความหมายออสมีโอกาสนะครับไปทำงาน หรือไปอยู่ที่ลอนดอนนะครับหรืออยู่ที่ประเทศอังกฤษก็ประมาณสักสี่ห้าปีได้นะครับนะเราก็ข้ามไปฝรั่งเศสเราก็เคยทำงานแล้วเราก็เอาเทคนิคที่เราเคยเห็นนะครับหรือประสบการณ์ในชีวิตที่เราพบเจอนะครับแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังน้ำยาเขาหรือเคมีเขาเนี่ยจะมีความแตกต่างกับของเรานะครับความหมายก็คือคล้ายๆเจลนะครับแตะนะครับเราก็ลูดมาอันนี้ก็ลูดแล้วก็จะทิ้งเป็นลักษณะของเขาเรียกว่าทิ้งกะพอประมาณได้อยู่หรือว่าผมเขาเป็นเคสอย่างเงี้ยเราควรจะต้องทิ้งไว้ลักษณะอย่างไรอันนี้ก็คือหัวใจหลักส่วนการจะโกกนะครับหรือการจะเขาเรียกว่าจะหนีบนะครับก็แล้วแต่อยู่ในสภาพของเส้นผมบางทีไปเจอผมที่เล็กมากๆนะครับอันนี้ไปหนีบเขาไม่ได้นะครับนะช็อตเลยนะครับอันนี้หัวใจหลักเลยนะครับส่วนผมที่เขาแข็งแรงเราสามารถจะใช้เครื่องทุ่นแรงหรือหนีบแต่นะครับอุณหภูมิหรือความร้อนของเขาแม้กระทั่งตัวหนีบนะครับนะเขาจะมีเป็นลักษณะของรอนคู่ความหมายก็คือมีลักษณะของการเบาบางความหมายก็คือไอรอนที่นี่อาจจะมีอุณหภูมิที่ร้อนขึ้นไปนิดนึงแต่อีกซีกหนึ่งนะครับอาจจะเป็นลักษณะของเบาบางนิดนึงอันนี้เขาสามารถที่เขาเรียกว่า slowly นะหรือการทำลักษณะของงานยืดออกมาในลักษณะกึ่งของความสวยงามดีกว่านะครับส่วนการบำรุงแน่นอนนะครับนะทุกอย่างนะครับอย่างที่ออสไปศึกษาเรียนรู้ที่ปารีสหรือที่ฝรั่งเศสครูบาอาจารย์สอนเลยนะครับตัวบำรุงเนี่ยเป็นหัวใจหลักเลยนะครับนะก็บอกถือว่าออสเป็นครูดีกว่านะครับแล้วบอกกล่าวดีกว่านะครับว่าคนทุกท่านนะครับหรือช่างทุกท่านนะครับตลอดจนถึงเป็นน้องใหม่เนี่ยเราจะทำเคมีก็ดีสิ่งที่ดีนะครับที่สุดก็คือพยายามหาตัวนะครับนะครับตัวทิปเมนต์หรือตัวบำรุงตัวตัวอะไรก็ได้ที่เรามีนะครับนะอันนี้เราจะไม่กล้าแนะนำหรือไปเอ่ยนามของใครเขานะครับนะแต่ก็ใช้ดุลพินิจนิดนิดหนึ่งนะครับว่าการที่เราใส่ตัวบำรุงเสริมสร้างตัวกระชับตัว repair ตลอดจนตัวเชื่อมแกนเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากนะครับเพราะว่าเขาสามารถที่จะปกป้องหรือกระชับหรือลักษณะของลักษณะของเส้นผมได้อันนี้ครูสอนเลยนะครับนะที่ฝรั่งเศสเขาบอกเลยนะครับว่าสิ่งที่เราจะทำให้มันออกมาได้สวยงามหรือผมที่มีประกายของความดีเนี่ยอันนี้ต้องใส่ตัวบำรุงให้ค่อนข้างที่ให้ถึงนะครับอันนี้เป็นหลักการส่วนการทำงานนะครับออสไดตั้งแต่ตอนแรกนิดหนึ่งให้ผมเป็นกึ่งของ straight หรือเป็นแนวของเส้นตรงนิดนึงถ้าผมเขาหยิกมากเราก็ใช้ตัวหนีบตัวรีดนิดนึง แล้วก็มาใส่ตัวยืดนะครับยายืดแล้วก็ทิ้งไว้นะครับบางครั้งเราทิ้งครึ่งชั่วโมงนะครับดูแล้วผมหล่อนๆเนี่ยยังยังมีการยืดหยุ่นยังไม่เพียงพออาจจะทิ้งไว้อีกสักสิบห้านาทีเป็นสี่สิบห้าหรือนะครับหรือชั่วโมงก็ได้นะครับเจอผมที่ค่อนข้างที่จะตรงตรงนี้อยู่นะครับนะส่วนจบแล้วนะครับเราก็ไปล้างนะครับหรือเป่าให้นิดนึงหัวใจหลักจริงๆนะครับการยืดผมที่ผมที่เขาหยิกมากๆควรจะต้องได หรือหนีบอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้แน่นอนนะครับบางครั้งบางคนบอกว่ายาดีอันนี้ก็แล้วแต่เราไม่คุยไม่ไม่ว่ากล่าวกันนะครับนะยาดีความหมายก็คือก่อนที่เราจะปล่อยไปเนี่ยหรือก่อนที่เราจะล็อกเนี่ยอย่างเช่นเราใส่ยายืดแล้วนะครับเราทิ้งนะครับอาจจะสักสี่สิบห้านาทีอะไรก็แล้วแต่พอมาล้างแล้วนะครับเราอาจจะไดหนีบนะครับแต่สำหรับผมที่มีปัญหาที่เป็นหยิกแห้งฟูมากๆหรือบานพองมากก็ไดหนีบไปสักทีหนึ่งแล้วก็ค่อยมาใส่ล็อกแล้วก็ทิ้งไว้นะครับเวลาตามที่เขากำหนดบางท่านก็อาจถึงสิบห้านาทีนะครับนะนะครับอันนี้เราก็ทิ้งไว้ตามกำหนดที่เขากำหนดไว้เสร็จแล้วเช่นเดิมกันนะครับนะเราก็มาหมักนะครับหรือมาตัวมาร์กนะครับหรือไปตัวล็อกนะครับอันนี้ก็คือเป็นเป็นหลักการดีกว่านะครับว่าการทำงานในงานยืดเนี่ยค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับแต่ควรระวังมากที่สุดก็อย่างที่บอกว่าน้ำยายืด อันนี้ดวงตานะครับนะครับอันนี้แน่นอนนะครับอย่าให้กระเด็นนะครับนะให้เข้าลักษณะของตานะครับแต่ว่าถามว่าผิวหนังได้ไหมนะครับบางทีเคราตินบางตัวแรงนะครับอันนี้เราจะไม่ว่ากันนะครับนะแต่ถ้าเราใส่ไปแล้วเราก็ควรระมัดระวังนิดหนึ่งการที่เราใส่ตัวไปหรือการใส่ตัวบำรุงตัวนี้ไปก็เราสามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไรนะบำรุงหรือลักษณะของเส้นผมออกมาได้กึ่งลักษณะของความสวยงามเลยนะครับครับวันนี้ผมและทีมงานตลอดจนสี่สายทางนะครับอย่างที่เห็นนะครับ TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียวก็ขอขอบคุณเพื่อน น้องนะครับหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านที่ท่านยังรักนะครับและยังติดตามในรายการอาจารย์อ๊อดสอนนะครับตัดผมกันอยู่นะครับอย่าลืมนะครับเข้ามาแล้ว เป็นกำลังใจออสด้วยนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับและกดการแจ้งเตือนเราขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับเป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับเดินหน้าก้าวต่อไปเทคนิคการทำงานเทคนิคการยืดผมเทคนิคของการเรียนรู้เราสามารถศึกษาหรือเรียนรู้พัฒนาได้บางทีนะครับเขามีเวิร์กช็อปความหมายของออสนะครับแต่ละภาคแต่ละจังหวัดนะครับเขาก็มีแคชเชียนหรือมีครูบาอาจารย์ที่เข้าไปสอนลองเข้าไปศึกษานะครับหรือพัฒนาหรือเอาหลักการดูส่วนตรงไหนที่ดูแล้ว ส่วนตรงไหนที่ศึกษาแล้วยังงงนะครับไม่เข้าใจก็ลองมาเรียนกับออสที่ลักษณะสี่ช่องทางที่ออสเกิดนะครับ TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว หรือจะโทรสอบถามก็ได้นะครับว่าอาจารย์หนูทำไปแล้วตรงนี้มันจะมีปัญหาไหมอะไรตรงนี้ไหมผมยินดีนะครับเป็นสื่อกลาง หรือให้ความรู้นะครับหรือแขนงจากที่เอ่ยแล้วว่าเราอดีตนะครับเคยเป็นครูสอนทำผมมาห้าสิบกว่าปีเราก็ใช้นะครับประสบการณ์จากชีวิตเราที่เราเป็นครูนะครับมาบอกกล่าวหรือมาแบ่งปันให้เพื่อนให้น้องหรือทุกๆท่านได้รับชมส่วนนะครับตอนนี้ก็คือตอนจบงานแล้วนะครับอย่างที่ออสเกิดว่าผมน้องเขาค่อนข้างที่หยิกนะครับพองฟูมากตั้งแต่โคนเลยเราสามารถที่จะเอาลงได้แต่ถามว่าได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมมันต้องยอมรับความจริงนะครับเพราะเวลานะครับหรือกำหนดนะครับมีพอประมาณนะครับเดี๋ยวเขาอาจจะต้องเดินทางไปต่างจังหวัดหรือกลับบ้านเขานะครับเราอาจจะทำได้เขาเรียกว่า เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับนะอันนี้ก็คือหัวใจหลักดีกว่านะครับส่วนเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับอยากจะศึกษา อยากจะเรียนรู้อีกนะครับนะสี่ช่องทาง TikTok เพียงท่านแอดเอกมครับ S O M J I T ออสสมจิตหรือออส TikTok ตรงนี้ศึกษาหรือพัฒนาได้ฟรีส่วนทาง Facebook Live Everyday ทุกๆวันออสเอางานเอาข่าวสารเอารูปแบบต่างๆที่ออสแพนหรือแชร์ไปทางช่อง Facebook หรือ Facebook Live Everyday ส่วนทาง YouTube ที่ออสแพนหรือแชร์ไปประมาณสักพันสามร้อย อี พี ก็คือ พันสามร้อย กว่าตอนไปเลือกเรียนรู้นะครับนะเลือกเรียนผมหญิงผมชายงานก้าวผมงานแต่งหน้างานเคมีอาจจะเป็น rebonding นะครับนะอาจจะเป็นกึ่งลักษณะของ straight อย่างที่เห็นนะครับอาจจะเป็นงาน change color นะครับความหมายก็คืองานดัดงานยืดงานทำสีหรือเป็นแนวดิจิตอลที่ลักษณะของงานยืดโคนแล้วก็ดัดปลายอันนี้ทุกรูปแบบในระบบของเสริมสวยที่ออสแพนหรือแชร์ไปทางช่อง YouTube แต่อย่าลืมนะครับพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ฟรีนะครับส่วนนะครับน้องใหม่มาแรงคือทางช่องเรียวตรงนี้เขา open นะครับหรือเปิดกว้างเชิญชวนดีกว่านะครับให้เพื่อนให้น้องแขนงของสายวิชาชีพเข้ามา content นะครับหรือ present งานกันได้ทางช่องเรียวผมเชื่อนะครับหลายท่านมีกายภาพมีการทำงานมีสายงานโดดเด่นอยู่แล้วท่านอาจจะร้องรำทำเพลงเต้นหรือทำอาหารทุกรูปแบบที่ท่านถนัดท่านก็สามารถเข้ามา content หรือ present งานกันได้ทางช่องเรียวครับวันนี้ผมและทีมงานตลอดจนสี่สายทางก็ขอขอบคุณเพื่อนน้องนะครับตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านที่ท่านยังรักนะครับและยังติดตามในรายการอาจารย์อ๊อดสอนทำผม เค ที โอ Academy กันอยู่จบงานออสมาใส่เป็นตัวเคราตินหรือเป็นตัว hair serum วันนี้ออสใช้เป็นลักษณะของ Top Secret นะครับของเจ๊แป๋วนะครับหาซื้อได้นะครับจากร้านอุปกรณ์เสริมสวยไปจากจบงานที่เรามาใส่เป็นตัวเคราตินเป็น hair serum เราต้องการเคลือบนะครับหรือลักษณะของบำรุงลักษณะของเส้นผมอันนี้ก็คือหัวใจหลักอย่างหนึ่งในการทำงานครับวันนี้ผม และทีมงานนะครับ ตลอดจนสี่สายทางก็กล่าวคำว่าสวัสดี พบกันเจอกันนะครับ ทุกๆวันนะครับในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับ หรือเป็น KTO Academy อย่าลืมนะครับ เป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดี